ท่านทั้งายสบายดีแล้วก็สวัสดีให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับส้มสบายตอนใช้ทุกคนวันนี้นี่จะพาทุกคนไปเอาใบตองทั่วเลยใบตองเกี๊ยวห่อข้าวต้มมื้อนี้ห่อข้าวต้มเหมือนเทพบุญเขาปร,รดัดอัปเดตแต่วันนี้นี่ไปเอาตองก็ทั่วเลยมือม้อน,นี้เราจะทำห่อข้าวต้มกันแล้วก็สิหา hana เล่ามาแกงเลย <c oughs> ไปกับแม่เส่เลยก็กำกับเพื่อเก็บๆๆของผู้แดดเลยทุกคนวันนี้ห้าต่เสาบได้นี่ จะเป็นมุงยังแดดซะมีป่ะเอาเดิทางเดินาาาดมาสีหอนแดดก,กว่านี้เอ๊ะอรก็ไม่เส่ทุกคนปะตาเดเาดเวใมาลดก้นทุกคนไอ้เงาพี่ยาทุกคนโอ๊กโอ๊กมาลดได้ลิตน,นึง ร้านค้าเล็กๆแต่มีครบข้างใน,นก็ครงแ่นทุกคนหางมาจัตตารดตรุกบมีทุกคนวานสว แฟนเอานี่ทุกคนบ่ได ลายทุกคนเลยท่าสีอสาท่าสีไข่ยังอี้ฉอสะบอนเพ่กสีหอดยแก้วน้เอนเล้าให้สะพอนได้ทุกคนเ่ยอะไรมาแก้มง่าย 你那个。<laughs> พันแต่ว่าห้าสิบอันนนเล่าก่อนอันนว่นะก็เป็นแลยเราโค้กวยทั้งทึ่ง ที่งไปถึงพเพ่อนก็จะเปไมใส่ท้าถึงนีมต้งไปหาปะะพ่อนเพ่อนเพิยงครัเพิ่นครับเพิ่นหากกระมาทุกเลย เดี๋ยวหาที้น้อเล่าก็แดดฮอนลเ,อลเ,อเ,อเ,เลย,ย,ยแล่กไปแเอากุ๊บเอาเลยเลยจี้อะไรแถ่นี้แหละอู้พนหากระป้องไหมเข้าไฮโอเลยนุ๊กฝ่าบ,าบาอลทำเอาฟืดนทุ่นนั่นนะเข้าไฮโอเลยแจกมาเราก้อนเดี๋ยวพอนี่อ้อซำ ทางมางดูาดิเอาอ้ะมาดลยบมาดิ อ๋อนี hay ่ไปไปดงด้ยด้วยเลยไปาให้กอเอาไปดลงไปดุมไปเลยหาว่านก่อวมันเป็นหัวมุมไหมอยาให้สะคอนก้อนานต้นสะคอนอายุ มาคือคืออิทคือบุอิทก็ม่เ้าก็เลยกับบนท้าวเขาเ้

แดดตอนเทิ้งทุกคนเอ้ยแงมไปเดินไปเกี่ยวเข้านี่เพิ่งเอา

ผไม้ก็โดนเลยโมโคงมันนี่เป็นลายเต็เอาอยู่ก่อนกินนี่ตาแกงง่ายดูหน <minha. S 2> ่อยสวยมากสุดๆเลยกินอันนี้แซเจบแกงท้านอนเล่าแกจะแจบโอ้แดดกระแดดสมคนจุดมือมีควานยุ่งด้วยนะ ต้องกบฮัดแม่สูฮก เเล่ากับพอแล้วทุกคนเลยไปโยนไปเอาวันมคิดน้ำเมฆสะท้ก่อ,นด,อ,น,อ,ดอนดีว่าเพื่อนเอามคิดเธอาวันทุกคนเอามื่อกินสิลูกเ,เอาน้ำเมฆสะท้อนอย่ทิทำใม,ม,มากทุกคนเมื่อวันนี้ ลงไปเอามาคกฟกับเพิ่บงบอกเงินทุกคนเลยนะเป็นะอะละขา้เาเจ้าดี๋ยดีหน้าเอาเิไป,ปเบื่อตองทุกคนเลยมาเข้าไทยเลยคายจะ้ะ หากินบัวไม้แบตอนตให่ด้วยนมาเลยโอ้ยไมลาโหอีขยายเอ้มาให้นิมเร็จเลยเงไปตู้กน้ไม้่โอ้ฝ่ายเส้นทีองกาวแล้วทุกคนเลยได้บัวลาไปเลย bằng bọn cái dưới đẹp liệt bên đẹp đi cố mà có bây giờ mình được ừ. à. Cô đẹp bà đẹp mặt ôm bà đẹp mặt đẹp mặt ôm mặt ôm bây bây giờ ôm bây giờ đẹp mặt ôm bây giờ đẹp อแล้วก็ชิมนบ้านซยข้าเช้าก็ไปกินข้วูมือนี้เราทำงานทา้ทางก็ม่แจ่โหหายหูหน้าแง่นจะอีกนี้จันบางบ้านก็บียวข้าวาตอนมากเตอนแ่เลงใชมาทังทุ่งหน้าค่ะพงานะ อปนลยไม่อกไนยไมเลอรจะจำ่นกล้ทกนเลยแล้วแล้วเอาโตะมือหอข้าวตม้มมมาเจอกันยามบ้านแนทุกคนดิมือจะขาจ้าวจอยู่ไห้กินไปไหละมาเล่าเนี่ยก็จะีกแกงเช่อีเลยมาเบ่งนมกันมาหอดบ้านแล้วทุกคนดิ มากอ่ะบอได้ให้กินซ้ำม,มาหารมากินอยู่หารเราเยอะข้าวแห้งเลกินฟื้อมาแล้วทุกคนนี่ มามากินแต่เยอะเข้าท้วยข่านข่านเนาะก็มี่บาดเจงทึ่งนั่ะโอ้โหโอ้โหจิจาจ่าจ่าท้าคุณทึ่งท้าคุณทึ่งเด้เอาไปตอกเอาไปตอกอะไรห่อนะเลยเข้าเลเยอะเลยเลอนะเออเลยเลยผู้สางเนาะ

เออตามด้่อเปอย่าลืมพา้าแยุเป็นเาม่้เลยแดดจืดเลยแม่ววเขาลุว่านั้นมีร่มได้นีมมันจะเฮ็ดมันจะเฮ็ดฝนนะสานนี้นะมันแดดเอาเต็มมากนี่มันมก็เฮ็ดฝนมากนี่ก็ยังเบิ้งก่อนนี้เนะ่ยรกับมึ้แดดนี่นะ ทกวเ้ไปนะ่อสาวๆุงยาถมึอไปิกินนี่ทุกคนเลยโหนบาด้สีผ้าทุกคนไปย้อนน้ดิชก็อาน้ำห้วยทกคนอาน้ำหวยชาบ้านแห่เลน้อยอาคู้มือทุกคนเลแซ่บดีแต่มือบริหัดสายห้ยเลยเย็นคักัะ เออลานเสรีลานเสรียู่มใ้ทุกคนรเลยวะกำลังมาเย็นลเยลยทุกคนนีร้องตลุก

ถึงท oh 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 ่าใจู้เลยแล้ยังนังกระเพิมด้วผมชร์ชปี้ะว่าวปยามันเป่นน้ำนะน้ำจะได้บ่โ้แตมาโน่้าผมพบี่จ้ะเนี่เธอโค้ลทุกคนยวกลายไปไกยมากก็เห็นนี คุณอ่านหัยทุกคนม,มือก็ามาหนิเดี๋ยวีบ,น,บ,น,ขอขอบน,นี่ก็จะขอพาอยจะนี้ก็ทุกคนกเดาก็ต้องขใจให้้องทุกท่านที่เข้าไปตามใจให้พอกานี้คิอเราไปสบายดี